ไม่มาแล้ว
กระดึบเข้ามาแล้วคิวด้วยคำสุดท้ายที่น้ำร้องหนูต้องเดินมาแทนที่น้องเอมไม่ต้องเอมไม่ต้อง
ตาย มา มันร้องว่าไงนะ น้ำร้องว่า
เอมกับคุณยังไม่ต้อง
อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิ
เหลือเกินคำว่าเหลือเกินก็คือ
นแต่จุดหมายปลาย
คิวอย่างนี้ อุปสรรคขวางหน้ามากมายเหลือเกินเราจะมาแทนที่ของแม็ก
ครับ
โอเคนะระหว่างนั้นหนู
เหลือเกิน
น้องน้ำกระเถิบมานิดนึงแล้วค่อยพลิกกันชนเขากันชนแล้วหนูเดินมานี่ค่ะน้ำนี่มารอตรงนี้ใช่
Wait a minute.
ต่อไปค่ะปอนร้อง แต่จุดหมายปลายทางของใจ
แต่จุดหมายปลายทางของใจ
อะไรอ่ะ ภูมิเปิดตัวอีก
ปกติในชีวิตเนี่ย
ฉัน ในจะไขว่คว้าไม่ตัวเอง
ไขว่คว้าเหมือนกัน จบเพราะไขว่คว้าใช่ไหมทีนี้เป็นภูมิแทนถอยลงไปนิดนึงแล้วค่อยพลิกตัวน้องเอมมาแทนที่พี่ภูมิแล้วพลิกตัวหันหลังเดินลงไป
ไปเลยไปไกลๆเลย
opposite น้ำครับ
ลองเลยใช่ไหมครับ
ร้องค่ะ
บนทีเดอร์
ชอบจังเลยอ่ะ
ว่าแล้วทำไมต้อง
อีโคเดอร์เบอร์
ร้องเลยตาม รอจังหวะ
จีบีบีรีนีจีเฮอร์
Nerdy อ่ะแล้วแต่ไปออกไป โอ้ยหน้าแดงอ่ะ
ไปได้ยังครับ
ภูมิเสร็จแล้วเป็นแม็กค่ะ
โอเคจีกอร์
นี่แต่ว่า
จีเบอร์
จีเกอร์
คุณเตยสอนก่อน
ครูเตยคนเดียวเลยจริงทุกอย่างติดมาจากครูเตยผมนะครับ
ทีนี้ภูมิร้องว่าจะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับห้ามหันหลังนะถอยหลัง
หลัง ห้ามหันหลังโอเค
โอเคแล้วค่อยหันทีหลังจีเก้ามา
แล้วก็จีกอร์
ไปกันพี่น้ำไอ้
แทนที่
ไปไหน
หาน้ำหาน้ำ
มานี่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 
จีกอร์
จีเก้า
อีจิว
ทีนี้
You're securing อีจิว
แม็ก อาร์จิ
Alright.
อีจิว
อาร์จิ
อีจิโร่กิมินุจูกุจู
You're secretary.
โอ้ จะจบกันไหมเนี่ย
เออสรุปว่าจบ
อาจจะลงชีวิตก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
โดยตัวฉันเอง ฉัน
ฉันไม่ใจที่เรื่องเดิม
สไลด์ลงไปครับผมเราไปหาดูครับสองคนนี้
มานี่พี่
บาย
กระดึบเข้ามากันครับผม
นั่นน่ะ
จะ
แก๊งหล่ออยู่ด้วยกัน
หนุ่มโสดเอ้ยไม่ใช่
หนุ่มหล่อ
เฟี้ยว
เนี่ยมีอีกคนหนึ่งเหนื่อย
เฟี้ยว
เหนื่อย
สักเท่าไหร่ทุ่มเทเคยใจ
โอ้โห อะไรคือ
ให้
ให้เดินฟู
Peter
ให้ดังฝันใช่ไหมคะ
ที่ดูสู
ที่เหลือเดินขึ้นมา
สู
1 2 3 4 5 1 2 3 4นะคะ 9
เฮ้ย ฝั่งนู้นฝั่งคุณแค่ด้วยวะ
ฝั่งสาวฝั่งสาว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
พี่
สาว
ดิ
ยงไป
สมาธิเสียหมด
รูปยิงรูปชาย
ปึ๊บเดินนะคะ5 6 พุทเทิร์น7